สำหรับ mini project อันนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น สอง part หลักๆสำหรับ part แรกนะครับเราก็จะมาเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยบน breadboard แบบที่เราเคยทำกันมาก่อนนะครับก็คือเราจะทำโปรแกรมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจออันนี้นะครับหรือว่าปุ่มกดสองอันนี้หรือว่ารีเลย์ตัวนี้นะครับเราจะทำทั้งหมดเนี่ยบน breadboard ก่อนนะครับ เขียนโปรแกรมให้เสร็จเลยนะครับสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยผมเขียนโปรแกรมทั้งหมดเสร็จเลยนะครับเหมือนกับที่โชว์ให้ดูในตอนที่แล้วนะครับก็คือกดปุ่มนี้ใช่ไหมครับบวกเพิ่มทีละสิบนะครับแล้วก็รีเลย์ติดใช่ไหมครับพอกดสีแดงยกเลิกนะครับก็รีเซ็ตทุกอย่างกลับเป็นศูนย์นะครับเราจะเขียนโปรแกรมทั้งหมดนะครับให้เสร็จเลยนะครับแล้วก็ทดสอบโปรแกรมของเราเนี่ยบน breadboard แบบนี้ก่อนซึ่งการทำมาถึงจุดนี้เนี่ยจะใช้ของที่อยู่ในชุด Starter Kit ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนสามารถ follow ตามได้เลยนะครับ สำหรับใน part ต่อมานะครับผมก็จะสอนทุกคนนะครับนำชุดฝึกเมื่อกี้นี้นะครับที่เราต่อกันบน breadboard เนี่ยมาประกอบเป็นชิ้นงานจริงๆนะครับ แต่ว่าผมก็จะต้องบอกไว้ก่อนว่าในชุดที่เราใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีของที่ไม่ได้อยู่ในชุด Starter Kit นะครับอย่างเช่นตัวแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับหรือนะครับตัว shield ของ Arduino ตัวนี้นะครับแล้วก็นะครับสังเกตนะครับว่าเจ้าตัวปุ่มกดอันนี้กับตัว เซเว่น segment อันนี้เนี่ยผมก็บัดกรีมันนะครับลงไปกับบอร์ดตัวนี้แล้วนะครับทำให้ ไอ้เจ้า เซเว่น segment อันนี้เนี่ยมันก็จะไม่สามารถแกะออกมาจากบอร์ดอันนี้ได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ part นี้เนี่ยผมจะทำทุกอย่างแล้วก็อธิบายทุกอย่างให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนทำตามเนี่ยทุกคนก็จะต้องไปซื้อแบตเตอรี่มาเองนะครับหรือว่าซื้อเจ้าตัว shield ตัวนี้มาเองนะครับหรือว่านะครับทุกคนก็จะเสียเจ้าตัวจอ เซเว่น segment อันนี้กับปุ่มกดอันนี้ไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะต้องบัดกรีลงไปบนชิ้นงานเลยนะครับถ้าใครนะครับอยากจะ follow ตามนะครับก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็จะเตือนไว้ก่อนนะครับว่าถ้าประกอบเป็นชิ้นงานจริงเหมือนผมเนี่ยก็จะเสียเจ้าตัวจอ เซเว่น segment ตัวนี้ไปเลยนะครับมันจะแกะออกมายากแล้วนะครับผมจะพยายามนะครับอธิบายทุกอย่างให้ทุกคนเข้าใจนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องต่ออุปกรณ์ตามนะครับ